เป็นไรวะโอ้ยตายตไปดูครับวันนี้มีในส่วนของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะขออนุญาตมีเรื่องมานําเล่าสู่ที่น้องประชาชน2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องสําคัญที่ทางกระทรวงนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ตัวผมเองจะเดินทางไปที่กรุงนิวยอร์กนะครับไปร่วมการประชุมของสหประชาชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรรมธิการประชากรและการพัฒนานะครับซึ่งสิ่งที่เราจะไปนําเสนอนะครับผมได้เคยนํากล่าวไปแล้วว่า จากที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกันเมื่อวันที่7มีนาคมที่ผ่านมานะครับและได้มีรายงานสมุดปกขาวซึ่งได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่9เมษายนนะครับก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้ผมจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับนำเสนอว่าประเทศไทยของเรามีแผนในการที่จะรับมือกับปัญหาประชากรอย่างไรนะครับซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้นอกจากจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว นะครับผมเองจะยังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับกว่า70ประเทศนะครับรวมไปถึงทั้งนิวซีแลนด์วานัวตูโซโลมอนไอแลนแม้แต่รัสเซียรวมทั้งเซ็นทรัลเอเชียอย่างเช่นทาจิกิสถานคาซัคสถานต่างๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับเข้าร่วมการประชุมที่มีความสำคัญต่ออนาคตของโลกขณะนี้ และที่สําคัญการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมครั้งที่57และยังเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ30ปีนะครับของการจัดประชุมครั้งแรกที่ประเทศอียิปต์นะครับดังนั้นก็จะมีความสําคัญในส่วนของเนื้อหาและสารถถะที่จะนําเสนอเพราะมากพอสมควรเพราะว่าเราจะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นเราได้เตรียมความพร้อมและมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับซึ่งออนอกจาก นอกจากมีการประชุมแล้วนะครับก็จะมีการเสวนาระครับร่วมกับอีกหลายๆประเทศซึ่งผมเองก็จะเป็นหนึ่งในพานโนนะครับที่จะขึ้นร่วมเสวนาด้วยนะครับในนามของประเทศไทยนะครับประเด็นที่2ครับที่อยากจะขออนุญาตนําเสนอ,เ,อ,อเกี่ยวกับเรื่องเงินครอบครัวอุปถัมภ์ประมาณ2 0 0 0ถึง3,000บาทที่จะช่วยดูแลผู้สูงอายุยากจนนะครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยถ้าหากว่าการให้ข่าว นะครับก่อนหน้านี้ของกระทรวงพมโดยอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นอาจจะทําให้เกิดความสับสนเล็กน้อยนะครับออนุญาตเรียนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าในขณะนี้จนถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับทางกระทรวงพมโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นจะเปิดรับคําขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์นะครับสำหรับการช่วยเหลือผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับซึ่ง พูดถึงกรมกิจาการผู้สูงอายุแล้วไม่ได้แปลว่าต้องมาที่กรมอย่างเดียวนะครับท่านสามารถยื่นคำร้องได้ที่หน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง,งของมนุษย์ทั่วประเทศนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญ,ญาตเรียนว่าทุกคำขอที่ได้รับเข้ามานั้นนะครับทางกรมจะนำเข้าคณะกรรมการพิจารณาเพราะว่าในสัดส่วนงบประมาณปี2567นั้นเราได้รับเงินสนับสนุนมา เพียงแค่1,107ครอบครัวเท่านั้นแน่นอนนะครับมันยังไม่สามารถครอบคลุมได้ทุกๆผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในปี2,568เรายาเราจะพยายามประสานงานกับสำนักงบประมาณเพื่อให้ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นสำหรับเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินอุปถัมมนั้นนะครับก็จะต้องเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน รหรืออยู่เพียงลําพังถูกทอดทิ้งนะครับและครอบครัวนั้นก็รับเข้ามาดูแลนะครับหรือว่ามีบุตรหรือมีญาติที่ไม่มีไรายได้หรือจําเป็นที่จะต้องออกจากงานทําให้สูญเสียรายได้นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะขอเงินส,สนับสนุนเหล่านี้ครอบครัวละ2,000บาทหรือในกรณีที่มีความจําเป็นนะครับก็จะให้ได้ถึง3,000บาทต่อครอบครัวนะครับแต่ว่าขออนุญาตเรียนว่าเบื้องต้น เราได้รับงบประมาณเพียงพอสำหรับการดูแล1,107ครอบครัวนะครับจนถึงสิ้นปีงบประมาณ2,567ส่วนในปี2,568นะครับเราจะพยายามให้ได้มากขึ้นแต่เท่าใดนั้นนะครับก็จะขอนำประสานงานกับสำนักงบและจะนำเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับในลำดับต่อไปเงินจำนวน2,000ถึง3,000บาทนี้จะได้ทุกเดือนนะครับไม่ใช่ได้เป็นครั้งเดียวแล้วจบจะได้ทุกเดือน และส่วนท่านที่ได้รับแล้วนะครับพอข้ามปีงบประมาณท่านจะยังคงได้สิทธิ์นั้นอยู่นะครับและก็จะเพิ่มเติมครอบครัวเข้ามาเรื่อยๆถ้าหากว่าเราได้งับรับงบประมาณเพิ่มและสิทธิ์เหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับเมื่อผู้สูงอายุท่านนั้นได้เสียชีวิตลงหรือมีลูกหลานนะครับเข้ามารับไปดูแลนะครับก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงความเข้าใจนะครับไปยังพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทุกๆท,ท,ท่านด้วยนะครับ ครับก็ขออนุญาตนำเรียนข่าวเท่านี้ครับขอบคุณครับยังไม่ได้ส่งนะครับก็ตามข่าวอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าทุกครั้งที่มีการปรับคอรมอก็จะมีการคาดการไปต่างๆนานานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วบางครั้งนาทีสุดท้ายก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงน,น,นะครับดังนั้นถึงได้เรียน พี่น้องประชาชนว่าอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะครับเพราะว่าการปรับพรรมนั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมในหลายๆมิตินะครับคิดว่าคงต้องเป็นภารกิจของพรรคการนำนะครับแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่คงจะต้องรับไปพิจารณานะครับวันนี้ในเมื่อยังไม่ได้มีการติดต่อมานะครับเราก็ทำหน้าที่ ที่เราได้รับมอบหมายซึ่งเราดูแลกระทรวงพอมอ,อยู่นะครับก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ถ้าหากว่ามีการพูดคุยเดี๋ยวถึงเวลานั้นเราค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ